ปักหมุดให้โลกรู้ อาถรรพ์ถ้ำผาค้างคาว เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมานานนับร้อยปีพันปีมาแล้ว มีฝูงค้างคาวนับจำนวนแสน หรืออาจเป็นล้านล้านตัว ที่อาศัยอยู่ตามหลืบถ้ำในภูเขาที่เป็นหน้าผาสูง มนุษย์ได้ประโยชน์จากการเก็บขี้ค้างคาวไปทำเป็นปุ๋ยและอื่นๆอย่างเป็นประโยชน์มหาศาลในด้านการเกษตรกรรมอุตสาหกรรม สถานที่เอ่ยถึงนี้ หมายถึงที่ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าผาค้างคาว มันเป็นหน้าผาที่สูงชันเกือบจะ90องศา ในทางดิ่งสูงร่วมๆ90เมตรเศษ ในบริเวณใต้ผาเป็นถ้ำขนาดใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาว ซึ่งก็มีจำนวนนับร้อยๆตัว ค้างคาวเหล่านี้จะออกหากินในเวลาโพล้เพล้ เมื่อแสงตะวันจวนจะจบสิ้น เวลากลางวันจะเกาะอยู่เป็นกลุ่ม ห้อยหัวอยู่ในถ้ำอันมืดสนิทบนเพดานถ้ำที่มีกลิ่นอับ พลบค่ำก็จะพากันออกหากิน เสียงอื้ออึงเหมือนผึ้งที่รังถูกรบกวน มันเป็นภาพที่ชาวกรุงได้พบได้เห็นตื่นตาตื่นใจอย่างสุดกำลัง ขณะเดียวกัน ฝูงเหยี่ยวและนกนานาชนิด ก็จะออกบินว่อนคอยโฉบจิกแล้วคาบเหยื่อไปทีละตัว เมื่อได้ไปหนึ่งก็จะคาบเหยื่อไปที่คาคบไม้ แล้วจะบินกลับมาเอาตัวอื่นต่อๆไป เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน ฝูงค้างคาวก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวน งานจับบรรดาค้างคาวไปเป็นเหยื่อของนกเหยี่ยวนั้น จะเลิกก็ต่อเมื่อมืดสนิท นกเหยี่ยวจะหอบค้างคาวที่ไม่มีทางต่อสู้ศัตรูไปฝากลูกๆผาค้างคาว ลึกไปตามลำห้วยแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเรื่องจากปากต่อปากพรานฟังกันจนจำเจ ดูว่าจะออกเป็นนิทานนิยายไปเสียแล้ว พรานผู้เล่าก็อายุปาเข้าไปถึง 70-80 ปีแล้ว หลายคนเชื่อหลายคนก็ไม่ศรัทธา และคิดว่าเป็นเรื่องกุขึ้น สร้างขึ้นมาให้รุ่นลูกรุ่นหลานรู้ว่าปู่ตาทวดนั้นผจญกับถ้ำผีนั้นมาแล้วอย่างหนัก คนรุ่นใหม่เชื่ออะไรก็ยาก ไฟนั้นร้อนจะเชื่อก็เมื่อเหยียบมันจนเนื้อสุกแล้วก็ร้องโอยโอย โดยเฉพาะปีศาจผาค้างคาว หากพูดจาสัปปดีสัปปดนร้องเพลงสองแง่สองง่าม หลายคนก็โดนกันมาแล้ว เมื่อไม่เชื่อเราก็ไม่ว่า สามพรานหนุ่ม แต่ละคนเพิ่งบรรลุนิติภาวะกันคนละไม่เกิน2 ปี ก็มีชื่อรวมอยู่กับพวกอยากลองของหัวดื้อหัวรั้นพวกนี้ด้วย ค้างคาวที่อยู่ในถ้ำนั้นเป็นค้างคาวพื้นบ้านธรรมดา ที่อยู่รวมกันในถ้ำ ส่วนค้างคาวแม่ไก่นั้นมีขนาดเท่ากับไก่ ชอบเกาะอยู่ตามต้นไม้สูงๆที่มีใบใหญ่ อยู่เฉยๆมันเซ็ง สามพรานคิดอย่างสนุกด้วยการไปตีค้างคาวที่ผาค้างคาว ที่พรานเก่าๆเคยพูดเล่าถึงความอาถรรพ์ความตื่นเต้นสยองขวัญ ชวนขนลุกขนพอง จริงอยู่ มันน่ากลัวสำหรับพรานรุ่นเก่า แต่พรานรุ่นใหม่เรื่องราวเหล่านี้ฟังกี่ครั้งมันก็แค่นิยาย จุดมุ่งหมายก็คือเอาเนื้อค้างคาวมาแกงเผ็ดแกงป่าแกล้มเหล้าลูกทุ่งสนุกไม่หยอก การล่าค้างคาวเป็นของง่ายมาก คือใช้ไม้กวาดด้ามยาวๆหรือกิ่งก้านพุทราที่เอาใบออกเหลือแต่ก้านและหนาม คอยฟาดฝูงค้างคาวที่ปากถ้ำ ตอนตะวันชิงพลบเมื่อฝูงค้างคาวออกหากิน พวยพุ่งออกจากถ้ำเหมือนไต้ฝุ่น ตีทีหนึ่งทีหนึ่งก็นับเป็นสิบสิบตัว ไม่กี่ทีก็พอล้นหม้อล้นกระทะ พรานหนุ่มทั้งสาม ถือการล่าค้างคาวเป็นการสลับฉาก ก่อนที่จะเข้าป่าลึกเพื่อล่าเก้งกวาง เขาพกเหล้าต้มเองใส่ย่ามไปคนละขวด กะว่าจะอยู่ที่ผาค้างคาวสักหนึ่งคืน ต่อจากนั้นจะนั่งห้างยิงสัตว์ต่อไป ความจริงโดยสัจธรรมแล้วพรานป่าไม่ค่อยมีใครล่าค้างคาว พรานเชื่อกันว่าสัตว์พวกนี้ สิ่งที่ตามองไม่เห็นเป็นเจ้าของในป่าดงดิบและดอยสูง แต่ข้าที่เข้าใจกันว่า เลือดค้างคาวทำให้คนหนุ่มมีพลังเหนือหนุ่มอื่นๆเขาว่าทรหดเหลือล้นทนเหลือหลาย ที่อย่างนี้ละเชื่อว่าเลือดค้างคาวข้างเลือดหมี เป็นพลังที่มนุษย์อยากได้ทั้งนั้น จวนเจียนที่ตะวันจะลับยอดไม้อยู่แล้ว แสงสว่างเริ่มน้อยลง ใกล้เวลาที่ฝูงค้างคาวนับล้านจะออกหากิน สามพรานหนุ่มพร้อมกิ่งไม้ที่รูดใบอยู่ตรงปากถ้ำ ฉับพลันทันใดนั้น ภายในถ้ำอันมืดมิดและเหม็นอับ ไอ้แสนและไอ้อินร้องออกมาแทบจะพร้อมกัน เฮ้ยมาด้วยเตรียมตัวเร็วเฮ้ย ทุกสิ่งเป็นไปตามแผน กิ่งไม้ถูกฟาดสวนกันไปมาขนาบค้างคาวที่พุ่งออกมา ไม่กี่ทีก็ได้ค้างคาวมาเกินแกง ค้างคาวมีเรดาร์บินในถ้ำมืดๆไม่ชนก้อนหินตาย แต่กิ่งไม้ที่ตีสวนออกไปนั้น เรดาร์ค้างคาวจับไม่ได้ ทำให้พรานหนุ่มสนุกกับการตีสนุกกับเกม เพราะไม่เปลืองกระสุน แค่เพียงออกแรงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ที่ริมห้วย อาศัยน้ำผ่าล้างเอาขี้ออกทำความสะอาดแล้วสับเป็นชิ้นๆ หุงข้าวสุกใหม่ๆ น้ำพริกแกงที่โขลกมาจากบ้านใส่เนื้อค้างคาวลงไป ไม่นานนักก็หอมฉุย อาหารรสแปลกในป่ากับเหล้าเถื่อนแบบลูกทุ่งนั้น ก็ทำให้สามหนุ่มเมาได้พอดูมากกว่าธรรมดา แกงป่าใส่พริกขี้หนูป่า เสียจนสะสมกับคำพังเพยว่าอร่อยที่ปากลำบากที่ตูด เหล้านั้นไม่เข้าใครออกใคร ไอ้ดำหนึ่งในสามคนยังอ่อน ก็เริ่มมีอาการสนุกสนานก่อน ลิ้นไก่พอโดนไม่กี่อึก ลิ้นไก่ก็สั้น ลิ้นรัวเหมือนแมวกัดกัน จากนั้นก็เริ่มร้องรำทำเพลง มีอาการไอแทรก ขากเสลดน้ำลายเหนียว ก็เพราะฤทธิ์พริกขี้หนู
เฮ้ยไอ้หินไอ้แสน กูว่าเดี๋ยวกูจะบินได้เหมือนค้างคาวแล้วว่ะ
แต่ไอ้แสนกลับพูดว่า
เฮ้ย ข้าไม่อยากบินเว้ยข้าอยากเตะปี๊บว่ะ
ว่าแล้วมันก็หัวเราะเหมือนว่าเป็นเรื่องขบขัน พรานคนหนุ่มคออ่อนกระดูกก็อ่อนเป็นคอเหล้ารุ่นฝึกหัดทั้งสามคน ขวดแรกหมดก็นับว่าน่าดู ไม่ช้าขวดที่สองก็ถูกรินแจก ความเก่งกล้าคึกคะนองอันเป็นธาตุแท้ก็บังเกิดขึ้น ไอ้แสนเอาฟืนสุมกองไฟเพื่อให้สว่างชวดช่วงยิ่งขึ้น ดูๆก็น่าอิจฉาในความสนุกสนาน ในทางกลับกัน พรานทั้งสามกำลังทำผิดป่า หากสามพรานที่กำลังเมามีญาณวิเศษ ก็จะมองเห็นว่ามีหน้าผาค้างคาวที่สูงเกือบ100 เมตร มุมเกือบ90 องศานั้น มีดวงตาที่เพ่งมองดูสามพรานด้วยอาการที่ไม่พอใจนัก หยามน้ำใจกันเกินไป สัตว์ป่าทุกชนิดมีเจ้าของ สามพรานนั้น หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เชื่อ แล้วการร้องเพลงก็หนีการด้นกลอนสดลิเกไปไม่พ้น ขวดที่สองกำลังใกล้จะหมด พรานไอ้อินก็ทำท่าร่ายรำ เพราะอิทธิฤทธิ์น้ำเมากำลังขึ้นหัว
อันตัวเรานั่นคือเจ้าป่าวนาลี นามกรก็เพราะดีว่าไออิน อีกนามกรหนึ่งนี้มีชื่อ พญากระทิงพ่อสมิงไพร
สักพักก็มีเสียงเสือดังขึ้น สองพรานลูกคู่ชะงัก เพราะมีเสียงเสือจริงๆร้องดังก้องมาจากหน้าผาภายหลังที่ไอ้อินสถาปนาตัวเองเป็นราชาแห่งเสือสิงห์ในพงไพร บางป่านั้นพรานถือกันว่าการผิดป่านั้นเสือจริงๆจะปรากฏให้เห็นทันที พญาเสือไอ้อินที่รำเฉิบๆเพราะความเมา ได้ยินเสียงเสือตัวจริงร้องเหมือนกันจากหน้าผา มันก็ชะงักนิดนึง แต่ความเมาทำให้มันฮึกเหิมขึ้น ก่อนที่ลูกคู่จะห้ามได้ทัน พญาเสือไอ้อินก็ตะโกนก้องสู่หน้าผาเป็นการท้าทายทันที มือเท้าเอว อีกมือชี้นิ้วทำเอวอ่อนย่อตัวกระทืบเท้าปังปังปัง
เฮ้ยอยากลองดีก็โผล่มาสิวะ เงียบเงียบอีก เอาเสียงมาขู่กูเนี่ยนะตัวกูหากลัวไหม มึงเป็นสัตว์หน้าขนมีหรือจะสู้คน จะอับจนตายไม่ดีเลย
ไอ้แสนและไอ้ดำสองลูกคู่เห็นท่าไม่ดีเพราะยังเมาไม่ได้ที่ เสียงเสือใหญ่ร้องคำรามลั่นเหมือนได้ยินคำท้าทายจากคนเมา ไอ้ดำเห็นท่าไม่ดี ก็รีบดึงมือเจ้าป่าไอ้อินในคราบยี่เกขี้เมาให้นั่งลง แต่ได้ผลเพียงครึ่งเดียวเพราะปากมันยังพร่ำ
อ่าฮะนี่ป่ากูนี่แหละเป็นใหญ่ ใครใหญ่ก็กูขอดูหน่อยดิ
ช้าไปก่อนที่ไอ้แสนและไอ้ดำจะห้าม ไอ้อินยกปืนจ้องไปที่หน้าผาที่มาของเสียงเสือ กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปืนยิงทันที ในความเงียบนั้นเสียงปืนนั้นดังก้อง มีเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนคำท้าทาย เสียงเสือนั้นเงียบ
กินเหล้าต่อเถอะวะ อย่าร้องเพลงยี่เกเลยมันไม่เหมาะ เฮ้ยกูอะไรวะ บัดนี้ตัวกูเจ้าป่าได้ยินเสียงเสือมาเห่าหอน กูอยากจะฆ่าแล้วกัน กูจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย เอาเชิญดิมโหรีโอ้โหมึง
ว่าแล้วไอ้อินก็ลุกทำท่าเหาะโลดแล่นออกไปเหมือนคนไร้สติ ไอ้แสนไอ้ดำก็รีบโดดคว้าแขน แต่ไอ้อินสะบัดหลุด วิญญาณโป่งคงเข้าสิงมัน ร่างของมันวิ่งหายไปในป่าตรงใต้ท้องหน้าผา ตรงที่มีเสียงเสือร้อง พร้อมกับปืนลูกซองติดมือไปด้วย ส่วนพรานทั้งสองนั้นก็ร้องสั่งเพื่อนเสียงหลงให้ตามไปติดๆ
เฮ้ยดำจับไอ้อินเร็ว
พรานไอ้แสนร้องสั่งเพื่อนเสียงหลง แล้วก็ไล่ตามไปติดๆทั้งคู่ แต่ก็ช้าไป ด้วยไอ้อินหายวับไปกับราวป่าในความมืดมิด กูเท่าไหร่ก็ไม่มีการขานรับ สองพรานที่เหลือต้องกลับมาที่กองไฟ เพราะใต้ท้องหน้าผานั้นเงียบสงัด เย็นยะเยือก เหล้าป่าดูทำให้เกิดความกล้าหาญในตอนแรกนั้น บัดนี้หายไปหมดสิ้นแล้ว ความหวาดวิตกแทนเพื่อนก็เข้ามาแทนที่ การวิ่งหน้าตั้งกลับมาที่กองไฟ ตามแข้งตามขานั้นได้แผลถลอกกันไปหลายแผล ยังไม่ละความพยายามทั้งสองก็กู่เรียกเพื่อนอีก แต่ก็ยังคงเงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับเหมือนกับไอ้อินได้วิ่งเข้าไปให้เสือคาบกินแล้วอย่างนั้นแหละ แสงไฟกองใหญ่ก็ถูกฟืนโยนใส่ให้สว่างมากขึ้น ความเมาตอนนี้หายไปเกือบหมดสิ้น ทั้งสองหันหน้าปรับทุกข์กัน เนื้อค้างคาวทำพิษเอาเสียแล้วสิ บัดนี้เนื้อค้างคาวทำพิษเอาแล้วพรานหนุ่มไอ้ดำและไอ้แสนพร้อมใจกันก้มลงกราบขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ขอรับผิดต่อการกระทำทุกอย่าง ไม่ว่าด้วยกายวาจา การเล่นยี่เกร้องถากถาง สังหารค้างคาวมาเพียบ ขอเพียงให้ส่งเพื่อนคืนกลับมา โดยบนเจ้าป่าด้วยหัวหมูสองหัวเหล้าสองไห เฮ้ย ลองยิงปืนเรียกสิวะ ไอ้ดำเตือนสติเพื่อนพร้อมกรอกลูกทุ่งเข้าไปอีกอึกใหญ่เพื่อเรียกความกล้าให้ขึ้นมาบ้าง ในความเงียบนั้นเสียงปืนสะท้อนสะท้านไปทั่วบริเวณหน้าผา เมื่อเสียงสะท้อนจางลงไป ก็มีเสียงยิงต้อนรับดังมาจากบนชะง่อนผาสูงชันตรงที่เสือใหญ่คำราม ทั้งสองต่างพากันตกใจด้วยความงุนงง อัศจรรย์สุดอัศจรรย์ พรานไอ้อินปีนหน้าผาได้อย่างไร หน้าผาสูงลิ่ว ทางก็ชัน ถึงจะมีอุปกรณ์ช่วยก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง เป็นที่ที่เสือใหญ่คำรามขึ้นไปได้ยังไง ทั้งสองคนใจเต้นไม่เป็นสัม เริ่มคิดในทางลบเสียแล้ว ทันทีร่างที่เห็นก็หายไป ฉับพลันนั้นก็มีเสียงหมาป่าร้องแทรกมาจากจุดดังกล่าวบนหน้าผา เสียงร้องโหยหวน เหมือนกับมีเสียงร้องลิเกจากไอ้พรานอินดังออกมาด้วย สองพรานเกิดอาการสั่นเหมือนเป็นไข้มาลาเรียอย่างฉับพลัน เสียงเพื่อนกับเสียงหมาหอนมาจากจุดเดียวกัน มาพร้อมกัน มันเกิดอะไรขึ้น พรานล่าค้างคาวที่ยังเหลืออีกทั้งสองคนหายไปเกือบ8 วัน ชาวบ้านติดตามเข้าไปพบ แต่ก็ไม่ใช่คนเดิมเสียแล้ว คนหนึ่งหอนเป็นเสียงหมาป่าร้องจอกจอกจอก ส่วนอีกคนร้องยี่เก บทซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้น คนทั้งสองบ้าสนิท เรื่องราวในป่านั้น คนเก่าสอนเท่าไหร่มักไม่ค่อยมีคนเชื่อ ครั้นจะรอให้รู้เองก็พอดี เปลี่ยนสภาพไปเสียแล้วอย่างน่าอนาจใจ อย่าลืม สัตว์ในป่าทุกตัวมีเจ้าของ จากหนังสือบอกเล่าความลับในพงไพร โดยสังคีตจันทนโพ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง ปักหมุดก็ยังมีเรื่องราวแห่งป่าดงพงไพรมารอเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ